สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เราก็มาพบกับคลิปของน้องขวัญพาบ้านนะคะ เราพบกันใน อี พี ที่ สองร้อยสิบสอง นะคะ สองร้อยสิบสอง เป็น อี พี ปัจจุบันนะคะ คุณลูกค้าในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ วันนี้วันศุกร์สุดหรรษานะคะ เป็นวันสุดสุดสัปดาห์ของการทำงานนะคะ น้องขวัญก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้พี่ๆที่มีใจรักพระเครื่องพระบ้านเครื่องรางของขลังเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะ พี่ลองเปิดใจนะคะ เข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปของน้องขวัญพาบ้านดูก่อนนะคะ สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาคลิปมาฟังคลิปของน้องขวัญครั้งแรกนะคะ น้องขวัญก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ลองเข้ามาชมเข้ามาฟังดูก่อนนะคะ ไม่ซื้อไม่เช่าไม่บูชาไม่เป็นไรนะคะ แต่ลองเข้ามาฟังดู เผื่อมีบางเหรียญบางรายการนะคะ ที่พี่ๆกำลังตามหานะคะ ร้านของน้องนะคะ เป็นพระบ้านนะคะ เป็นพระบ้านราคาหลักร้อย บางเหรียญน้องทราบที่มา บางเหรียญน้องไม่ทราบที่มานะคะ ทางนี้ทางนั้นฝากลูกค้าดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ชมไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ และลูกค้าใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ พี่กดติดตามนะคะ กดแชร์ กดถูกใจนะคะ และถ้าพี่กดติดตามพี่จะไม่พลาดในทุกๆ อี พี เลยนะคะ ที่น้องลงคลิปพาบ้านๆให้รับชมรับฟังนะคะ และพี่สามารถยังย้อนกลับไปดู อี พี เก่าๆนะคะ ที่น้องได้ลงไว้แล้วนะคะ ถ้าพี่กดติดตามนะคะ ช่องทางการติดต่อน้องได้แปะเบอร์โทรไว้ให้นะคะ คือ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่ สี่ นะคะ หรือพี่สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ บวกเพิ่มเพื่อนนะคะ ก็เป็นเบอร์เดียวกันเลย คือ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่ สี่ นะคะ ขณะชมคลิปภาพไม่ชัดเจน พี่ขอ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ขอภาพเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มเติมการตัดสินใจนะคะ และร้านของน้องนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะเจอมิจฉาชีพนะคะ ร้านของน้องส่งของแน่นอนนะคะ ลูกค้า รับของกับเจ้าหน้าที่ที่หน้าบ้านนะคะ แล้วชำระเงินนะคะ น้องบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท แต่หากลูกค้าท่านใดสะดวกโอนนะคะ รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ แล้ววันนี้น้องก็มีพระบ้านๆนะคะ มีมาพอได้แบ่งปันนะคะ มีมา สามสิบหก รายการนะคะ เพื่อกระชับเวลาให้พี่ชมคลิปของน้องจนจบรายการเนาะ เพราะว่า บางท่านอาจมีเวลาไม่มากนะคะ น้องก็จะแนะนำทีละรายการไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เริ่มต้นที่รายการแรกเลยนะคะ วันนี้ น้องขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง ขนาดพี่ชมคลิปของน้องนะคะ พี่ที่เข้ามาแล้วนะคะ พี่ที่ชมคลิปกดถูกใจให้กับช่องของน้องขวัญพาบ้านด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับน้องนะคะ วันนี้รายการแรกนะคะ น้องเปิดอยู่ที่ รูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ เป็นหล่อพระพุทธชินราชเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นหล่อพระพุทธชินราชเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าดีสวยดีนะคะนี่ ด้านบนมีการเจาะนะคะ มีการเจาะเพื่อเป็นการคล้องห่วงหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะ น่าจะเจาะก่อนที่จะใส่กรอบนะคะ แต่เก่าเก่ามากนะคะ มีคราบไข่เกาะแบบนี้เลย เก่ามากจริงๆนะคะ พระพุทธชินราชรายการนี้นะคะ เป็นหล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ หล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย เก่าดีสวยดีนะคะ ลูกค้า เก่าดีสวยดีแบบนี้ให้ไปเลยสี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้นะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อไปนะคะ นี่เนื้อหาชัดเจนตามนี้เลยนะคะ เนื้อหาชัดเจนตามนี้เลย พี่ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ค่อยๆดูค่อยๆชมไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ไม่ต้องใจร้อนนะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหล่อหลวงปู่ทองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทองนะคะ วัดราชโยธา นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดชัดเจนตามนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทอง เป็นหล่อเก่าๆเดิมๆนะคะ หล่อเก่าๆเดิมๆ นี่ วัดราชโยธานะคะ รายการสวยๆแบบนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อโตนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะคะ นี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยดีเก่าดีนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ สวยๆคลาสสิกมากนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโตนะคะ พี่ดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูผิวดูเนื้อ เลือกดูเอาให้ชอบนะคะ เลือกดูเอาให้ชอบเอาให้ถูกใจนะพี่นะ ใต้ฐาน ดูผิวดูเนื้อนะคะ มีเม็ดทรายแบบนี้เลย ดูผิวดูเนื้อก่อน รายการสวยๆแบบนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันนะคะ วัดเขาแก้ว นี่นะคะ พระครูนิสิตคุณากรนะคะ หรือหลวงพ่อกันนะคะ วัดเขาแก้ว เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย สวยๆเดิมๆนะคะ เหรียญไม่หนานะคะ เหรียญไม่หนา อักขระลายยันต์ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ด้านหลัง รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดด้านหลังหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ หลวงปู่ทวดด้านหลังหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญเม็ดแตงเล็กๆนะคะ ใส่ตลับได้สวยมากเลยนะคะ เป็นเหรียญเม็ดแตงเล็กๆนะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ใส่ตลับได้สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทอง ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญเล็กๆนะคะ ใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้นะคะ ให้ลูกให้หลานได้คล้องคอได้ใช้ได้นะคะ รายการนี้นะคะ สามร้อย สามร้อยเท่านั้นนะคะ น้องบอกแล้วนะคะ ว่าร้านของน้องราคาแบ่งปันราคาเป็นกันเองนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสวนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสวนวัดสำโรงนะคะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ลูกค้า นี่ต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้นะคะ ต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้ หลวงพ่อสวนนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ลูกค้า เนื้อหาสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นเหรียญไตรมาสสองห้าสองศูนย์นะคะ วัดสำโรง จังหวัดอุบลนะคะ นี่ด้านหลัง อักขระลายยันต์แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ห้าร้อย รายการนี้น้องขอห้าร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ อันนี้น้องได้มาเขาบอกว่าเป็นเขี้ยวหมูป่านะคะ เป็นเขี้ยวหมูป่ามีไว้ป้องกันภัยอันตรายนะคะ นี่ สวยๆคลาสสิกดีนะคะ สวยๆคลาสสิกดีมีห่วง เลี่ยมมีห่วงให้แบบนี้นะคะ มีห่วงให้แบบนี้ นี่ เนื้อหาตามนี้เลยนะคะ เนื้อหาตามนี้เลย เนื้อหาตามนี้เลยนะคะ เขาบอกน้องว่าเป็นเขี้ยวหมูป่านะคะ อันนี้นะคะ รายการนี้ห้าร้อย อันนี้ห้าร้อยนะ แต่น้องไม่ทราบนะคะว่าออกจากวัดไหนหรือสำนักไหนนะ แต่น้องได้มาแบบนี้นะคะ รายการนี้ห้าร้อยเขี้ยวหมูป่านะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ วัดถ้ำเขาเงินนะคะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองสวยๆนะแบบนี้เลยนะคะ สวยดีเก่าดีนะคะ อักขระลายยันต์ตามนี้เลย หลวงพ่อแดงนะคะ ท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะ อยากเก็บสะสมเก็บไว้บูชาได้นะคะ นี่ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานสร้างพระประธานนะคะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ รายการนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ ลูกค้า รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่ห้าของเรานะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรูปช้างสามเสียนแบบนี้ ท่านใดนะคะที่ตามหานะคะ น้องเคยได้มาแล้ว ได้มาแล้วลูกค้าปิดไปแล้วนะคะ เหรียญนี้ได้มาใหม่นะ ท่านใดตามหานะคะ น้องให้ไปเลยสี่ร้อย สี่ร้อยราคาเดิมนะคะ สี่ร้อยเท่าเดิม รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ นี่ สวยๆคลาสสิกนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทอง สวยดีคลาสสิกดีนะคะ ลูกค้า ด้านหลังค่ะ ด้านหลังอักขระลายยันต์ตามนี้เลยนะคะ ด้านหลัง สร้างเป็นที่ระลึกนะคะ นี่นะคะ ด้านหลัง สวยๆคลาสสิกดีนะคะ สวยๆคลาสสิกดีเลย นี่ รายการนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ ลูกค้า สวยๆแบบนี้ ขณะชมคลิปของน้องนะคะ พี่ที่เข้ามาแล้วนะคะ กดถูกใจ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับช่องของน้องขวัญพาบ้านด้วยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพิมพ์ใบโพนะคะ ของหลวงพ่อลี เป็นเหรียญพิมพ์ใบโพของหลวงพ่อลีนะคะ วัดอโศการามนะคะ นี่ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ เนื้อหาด้านหลังนะคะ สวยนะคะ สวยนะคะ รายการนี้ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ หากชมคลิปภาพไม่ชัดเจนพี่ทัก ไอ ดี ไลน์หาน้องเลยนะ ขอภาพเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มการตัดสินใจได้นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ เป็นเหรียญกลมๆนะคะ เหรียญกลมๆใหญ่ประมาณขนาดเหรียญห้านะคะ นี่นะคะ เก่าดีสวยดีแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าดีสวยดีแบบนี้เลย พี่ดูนะคะ ดูเนื้อหาก่อนนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ หลวงพ่อกั่นนะคะ วัดพญาต อักขระลายยันต์ด้านหลังนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ เก่าดีสวยดีเลยนะคะ รายการนี้เก่าดีสวยดีแบบนี้นะคะ น้องขอห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ ลูกค้า รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญพระศิวลีนะคะ เป็นเหรียญพระศิวลีนะคะ ปลุกเสกโดยพ่อท่านคล้ายนะคะ นี่เก่าๆเดิมๆนะคะ เก่าๆเดิมๆ มีอักขระลายยันต์ตามนี้เลยนะคะ พระศิวลีนะคะ ปลุกเสกโดยพ่อท่านคล้ายนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นรูปมณฑปแบบนี้หรือเขาเรียกมณฑปหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะ นี่ด้านหลัง สวยคลาสสิกดีค่ะ สวยคลาสสิกดีเลย รายการนี้สามร้อย สามร้อยเท่านั้นค่ะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญสแตมป์นะคะ เป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อแช่มนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อแช่มนะคะ ถือไม้เท้ากายสิทธิ์แบบนี้นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ พระครูวิสุทธิวงศาจารย์ ยานมุนีนะคะ หรือหลวงพ่อแช่มวัดท่าฉลองนะคะ นี่ไม้เท้ากายสิทธิ์แบบนี้เลย คลาสสิกดีนะคะ คลาสสิกดีเป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่นะ เป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆนะคะ แต่ว่าเวลาน้องลงกล้องนะคะ สีจะซีดนะคะ ด้านหลังค่ะ อักขระลายยันต์ด้านหลังนะพี่นะ นี่เหรียญจริงนะคะ เหรียญจริงเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เหรียญจริงเป็นสีกระไหลทองแบบนี้นะคะ แต่ว่าเวลาน้องลงกล้องสีจะซีดนะคะ รายการนี้สวยๆแบบนี้นะคะ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะคะ นี่นะคะ ตอกโค้ดชัดเจนนะคะ หลวงพ่อคงนะคะ ตอกโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย เนื้อหาสาระแบบนี้นะคะ ใบหน้าท่านชัดๆคมๆแบบนี้นะคะ มีเส้นขนแมววิ่งนิดนึงนะคะ นี่นะคะ สวยดีนะคะ สวยดีสวยเดิมเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ เนื้อหารายละเอียดด้านหลังสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการนี้สวยดีเก่าดีเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้ถูกใจไหมคะ สวยๆแบบนี้ถูกใจไหมคะ นานๆเจอนะคะ รายการสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า น้องขอห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ สวยๆน้องขอห้าร้อยเท่านั้นนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพิมพ์เขาเรียกพิมพ์อะไรอะไม่ได้ตัดปีกด้านข้างแบบนี้นะคะ นี่ หลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย เป็นเหรียญที่ไม่ได้ตัดปีกด้านข้างนะคะ นี่ตอกโค้ดชัดเจนนะคะ มีโค้ดชัดเจน ด้านหลังค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ที่ระลึกในการสร้างศาลานะคะ รายการนี้ สามร้อย สามร้อยนะคะ ลูกค้า สามร้อย รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูง นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย หลวงปู่เอี่ยมนะคะ ด้านหลังค่ะ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงนะคะ องค์เก่า นี่ เนื้อหารายละเอียดบอกไว้แบบนี้นะคะ มียันห้าแบบนี้นะคะ เปลี่ยนรายละเอียดด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ ลูกค้า รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ ใบหน้าท่านชัดๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ใบหน้าท่านชัดๆเดิมๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ตอกโค้ดชัดเจนแบบนี้นะคะ ตอกโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ ฉลองอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะคะ มีอักขระลายยันต์ตามนี้เลย ด้านหลังนะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นสมเด็จแบกม่านนะคะ เป็นสมเด็จแบกม่านนะคะ เป็นพระผงนะคะ เป็นพระผง เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยเลย นี่พี่ดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูผิวดูเนื้อ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ดูชมไปเรื่อยๆก่อน ดูชมไปเรื่อยๆก่อน เลือกเอาให้ถูกใจ เอาให้ชอบนะคะ ถ้าถูกใจสายตรงโทรหาน้องเลยนะคะ ลังเลใจขอภาพเพิ่มเติมเลยนะคะ รายการนี้ก็สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ เป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ด้านหลัง นี่ ด้านหลัง เขียนว่าหนึ่งบาทแบบนี้นะคะ ด้านหลังเขียนว่าหนึ่งบาทแบบนี้ ด้านหน้านะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระครูโอภาสศาสนกิจนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้นะคะ พระครูโอภาสศาสนกิจนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ สวยๆเดิมๆใบหน้าเต็มๆแบบนี้นะคะ สวยนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยเลยนะคะ ออกวัดบ้านใหม่นะคะ อักขระลายยันต์ตามนี้เลย อักขระลายยันต์ตามนี้เลยนะคะ นี่ใส่กรอบให้ได้สวยคลาสสิกมากนะคะ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ ลูกค้า ถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อนำนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อนำนะคะ ใส่กรอบให้เหมือนเดิมนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้แล้วนะคะ พร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ ลูกศิษย์ลูกหานะคะ อยากเก็บสะสมเก็บไว้บูชาได้นะคะ อักขระลายยันต์ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ ลูกค้า รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเทียนและหลวงพ่อทองสุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเทียนและหลวงพ่อทองสุขนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ ที่เห็นเป็นลายขาวๆ เนื่องจากกรอบพลาสติกเก่านะคะ เนื่องจากกรอบพลาสติกเก่ามากนะคะ มันเป็นลายขาวๆด้านหน้าแบบนี้นะคะ เหรียญนี้สวยดีเก่าดีนะพี่นะ ออกวัดตโนดหลวงนะคะ นี่นะคะ ออกวัดตโนดหลวงนะคะ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ คุณลูกค้า รายการถัดมานะคะเป็นพระนอนนะคะเป็นพระนอนกุวัดคลองเตยนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ นี่ พี่ดูเนื้อดูดูเนื้อนะคะดูเนื้อดูผิวแบบนี้เลย เก่าๆเดิมๆนะคะเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าดีสวยดีนะคะ เป็นพระนอนนะคะกุวัดคลองเตยรายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ ถัดมาเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือน ใส่กรอบพลาสติกให้นะคะแต่ไม่มีพลาสติกปิดด้านหน้าและด้านหลังนะลูกค้า นี่นะคะแม่ชีบุญเรือน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังไม่มีพลาสติกปิดนะคะแต่ว่าใส่กรอบมีห่วงคล้องให้นะคะ นี่ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ ถัดมานะคะเป็นภาพนะคะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่อย่างนี้นะคะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะเหมือนเหมือนเป็นภาพถ่ายเก่าๆที่ที่กำลังประกอบ กิจอะไรสักอย่างเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแล้วมีการถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อมุ้ยนะคะวัดดอนไร่ นี่นะคะเหมือนกำลังประกอบกิจ ของสงฆ์อ่ะเขาเรียกว่าอะไรพิธีประกอบพิธีอะไรสักอย่างแล้วถ่ายภาพมาได้เป็นแบบนี้นะคะเป็นภาพถ่ายเก่าๆนะคะ นี่นะคะด้านหลังประทับตาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้หายากนะคะเป็นภาพถ่ายที่หายากนะคะรายการนี้น้องขอห้าร้อย ใส่กรอบพลาสติกให้สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะใส่กรอบพลาสติกให้สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยห้าร้อยนะคะลูกค้า รายการถัดมานะคะเป็นพระพระผงนะคะเป็นพระพุทธเนื้อผงนะคะใส่ตลับให้เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เป็นพระพุทธนะคะเนื้อผงเนื้อว่านแบบนี้นะคะลูกค้า เนื้อผงเนื้อว่านแบบนี้นะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะใส่ตลับพลาสติกใส่ตลับให้แบบนี้นะคะใส่ตลับให้แบบนี้รายการนี้ สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญกลมๆนี่นะคะหลวงปู่ทวดผิวไฟแบบนี้เลยนะคะ มีผิวไฟหิ้งๆแบบนี้เลยนะคะหลวงปู่ทวดนะคะใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ ด้านหลังนี่นะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะนี่ ด้านหลังลงไว้ว่าพิเศษแบบนี้นะคะพิเศษเจ็ดสอง ใส่กรอบพลาสติกให้สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยน้องให้ไปเลยนะคะ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะลูกค้า รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญกลมๆนะคะ นี่ เป็นเหรียญกลมๆผิวไฟๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญกลมผิวไฟแบบนี้เลย คลาสสิกดีนะคะ รายการนี้คลาสสิกดี อักขระลายยันต์ตามนี้เลยนะคะ อักขระลายยันต์ตามนี้เลย เป็นเหรียญกลมๆนะคะ ผิวไฟแบบนี้นะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยเท่านั้นนะคะ ลูกค้า รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อบัวนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ ของหลวงพ่อบัว เนื้อทองแดงรมดำนะลูกค้า นี่ เป็นเหรียญเจริญพรบนแบบนี้นะคะ หลวงพ่อบัวนะคะ ภาพรายการนี้ไม่ค่อยชัดเจนนะลูกค้า แต่น้องว่าสวยนะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ มีโค้ดนะคะ ด้านหลังมีโค้ด นี่นะคะ รายการนี้น้องว่าสวยนะคะ ลูกค้ารายการนี้สวยนะคะ แต่ว่าน้องลงกล้องภาพไม่ชัดเจนนะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ เป็นเหรียญองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นเท้ามหาพรหมนะคะ ด้านหลังเป็นเท้ามหาพรหมนะคะ รายการนี้สวยมากนะคะ ใส่ตลับได้สวยแมทมากเลย นี่นะคะ เป็นเหรียญองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ เป็นองค์พ่อพระพิฆเนศสวยๆคลาสสิกแบบนี้นะคะ สวยมากคลาสสิกมากนะคะ รายการนี้นะคะ น้องขอห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นสมเด็จปกโพนะคะ สมเด็จปกโพเนื้อว่านนะคะ ใส่ตลับใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังลงอักขระลายยันต์แบบนี้เลย นี่ สมเด็จปกโพรายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นภาพถ่ายของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ อัดใส่กรอบพลาสติกให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อัดใส่กรอบพลาสติกให้สวยๆแบบนี้เลย สวยมากนะคะ รายการนี้ นี่นะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เนื้อหารายละเอียดชัดเจนนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังเหมือนมีรอยจานบางๆนะพี่นะ ด้านหลังเหมือนมีรอยจานบางๆแบบนี้ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ เฮ้ย น้องให้สี่ร้อยดีกว่า รายการนี้น้องให้ไปเลยสี่ร้อยนะคะ ภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมสี่ร้อย รายการถัดมานะคะ เป็นพระลีลา เป็นพระลีลาใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้แบบนี้นะคะ เป็นพระลีลานะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้แบบนี้นะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ พระลีลานะคะ ผิวเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดซัมป่างามนะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อคงเนื้อหารายละเอียดชัดเจนนะคะ เนื้อหารายละเอียดชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ วัดซัมป่างามแบบนี้ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เนื้อหารายละเอียดด้านหลังค่ะ ใส่กรอบพลาสติกให้นะ แต่ไม่มีพลาสติกปิดนะ รายการนี้นะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญก็มีพระบ้านมาแนะนำทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ สามสิบหก รายการนะคะ วันนี้น้องมีมา สามสิบหก รายการนะคะ ไม่ทราบว่ามีเหรียญไหนรายการไหนนะคะ ที่ถูกใจโดนใจลูกค้าที่เข้ามาชมเข้ามาฟังแล้วหรือเปล่าคะ หากพี่ถูกใจนะคะ สามารถสายตรงโทรหาน้องได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ายังลังเลใจพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มการตัดสินใจได้นะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์ บวกเพิ่มเพื่อนมานะคะ เดี๋ยวน้องขอส่งภาพให้นะคะ ร้านของน้องราคาแบ่งปันราคาเป็นกันเองนะคะ แม่ค้าคุยง่ายใจดีนะคะ สุดท้ายนี้น้องขวัญก็ต้องฝากร้านเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เข้ามาเอ็นดูเข้ามาอุดหนุนกันน้องกันเยอะๆนะคะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ กดถูกใจให้กับช่องของน้องขวัญพาบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญต้องลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ